ทีละอันลอย
อ๋อโซเล็ก
ไหว้พระแม่คงคาเบาๆก่อน
โอมสีนมัตคงคานามัสวะนะมะโอมสีนมัตคงคานามัสวะนะมะหา โอมสีนมัตคงคานามัสวะนะมะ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 โอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระแม่คงคาด้วยจิตศรัทธาบัดนี้ขออนุญาตพระแม่คงคาเพื่อส่งกรรมไปสู่สุคติภพภูมิด้วยเถิดสาธุ มา เป็นส่ง ส่งมาทีละ
เอาตะกร้าไปใกล้ๆหน่อย
โอมมะอโหสานติ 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 โอมสาติ โอมสาติโอม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะให้แดงไปอยู่อยู่ตรงพ้น
เดี๋ยวนี่เขาค่อยๆลอยไปละอืมนี่นี่
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆไปอยู่อ่าค่อยๆไปอยู่ โอมสาติโอม
กลัวอาจารย์ไหลไปกับ
โอมสาติโอม
กระทง
โอมสาติโอม
ไปแล้วนะคะอันแรก
อ๋อเช็คอีกกล้องหนึ่งกล้องนี้เป็นกล้องถ่ายรูปเอาจะได้ จะได้สมบูรณ์ครับ อันนี้ นี่ถ่ายรูปแล้วกัน โอเค นี่กล้องถ่ายรูปกันถ่าย นี่เป็นจบมาใส่ซีนพอดีโอมสาติโอม โอมสาติโอม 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 โอมสาติโอม
ยาวได้เลยก็จะ
ยาวได้เลย โอมสาติโอม โอมสาติโอม อันหนึ่งไปถึงพูดแล้วอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเริ่มไปเลยเริ่มไปโอมสาติโอม โอมสาติโอม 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 อ๋อโหละอ่ะโอมสาติโอมต้องนี่ละไปอีแล้วก็จะไปละอืม ต้องอยู่หน่อยหนึ่งโอมสาติโอม โอมสาติโอม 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 ใกล้ๆตัวเนอะใกล้ๆนี่มีภาพไกลแล้วขอใกล้ๆตัวโอมสาติโอม เริ่มใจรูปภาพ
อ๋อ
อันนี้เป็นวิดีโอนะอ่าวิดีโอจะเดินไปอยู่มุมนู่นมุมนี้ก็ได้โอมสาติโอม โอมสาติโอม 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 อันนี้ มาอีกอันหนึ่งนี่โอมตัวอะไรโอมสาติโอม โอมสาติโอม โอมสาติโอม โอ้ของใคร โอมสาติโอม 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 รถมาเรือมานี่ขยับเข้าพังหมดนะ เออมาเอออ๋อยังหมดแล้วเนาะ โอมสาติโอม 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 หมดแล้วนี่เอาของ เอาของ เอาของนี่มาเดี๋ยวเลย อ๋อผมใหญ่ นั่งกันเลย โอมสาติโอม นี่ระวัง โอมสาติโอม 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 เอาของทั้งหมดเลย โอมสาติโอม ลอยไป
โอ้สวย
โอมสาติโอม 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 โอ้โห
ต้องไกลหน่อยนะครับ
โอ มสาติโอม โอมสาติโอม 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 โอมสาติโอม
เป็นเรซินน่าจะ
เลยสิ้นเลยสิ้นนะ โอม โอมสาติโอม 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 หมดแล้วเนาะ ครับ สาธุสาธุขอส่งเจ้าด้วยบารมีขอบารมีพระมาลัยโปรดโลกโปรดเมตตาส่งเจ้ากรรมไปสู่ สุคติภพภูมิด้วยเทินสัมปริยตภพสาธ
สาธุ สาธุุ
นะโมมาลายโก ถ้าดูนี่แต่เจ้าก็จะโอเคแล้วนะเนี่ย โอ
อืมอืม้
ขอโทษ อ่ะอ่ะ
เออทำให้สำเร็จ
เป็นตัวเองลองเอาไม้อย่างมาเพื่อในแดงใกล้ๆในแดงถ้าตัวเองไปถึง ทำอันตัวเองก็ต้องเหยียบพันแล้วก็เหยียบให้มัน เออ <laughs> โยนโยนมากันได้
อ๋อต้องกวักใช่ไหมครับ
เป็นแค่ว่าอีอีเออเนี่ยมา
กวักใช่ไหม
เออกวักมากวักมา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
พอหรือยังวิดีโอหรือว่าเอาให้เสร็จ
เสร็จเลยเสร็จเลยเนี่ยเมื่อนี่เสร็จเลย
พี่ขอไปทีนะเป็นยังไง
เออมาแล้วแค่ แองทำยังไงเริ่มกี้ อ๋อ รอบนี้ไปเป็นแถวเป็นแนวเลยฮะ อ๋อเป็นแนวละ
แต่อาจารย์แดงต้องมาเอาอันใหญ่นี่ตัว
อ๋อ เออ เออ
เออเฟนโยนไปไกลๆเหมือนอาจารย์แดงเลย อันนี้สามารถโยนไปไกลๆเลยได้เหมือนกันไหมเนาะ
ตาไปตรงให้มันมันไก่มันได้ถ้านี่ เอาแต่น้ำนี่มาถ้ามาตั้งนี้ อย่างนี้จะโอเค นั่นไป มันต้องใส่น้ำไหลแห้ง
อ๋อต้องใส่น้ำกลางอะเนาะ
อืมต้องใส่กลาง มาเป็นมาตั้งนี้เอานี่ โอเคนี่ก็เขาก็ อ๋อ <laughs> แต่มันก็โอเคเขาละ
อ่าโอเคนะคะ
อืม
โอเคอ่ะ
นะเอามาเอาหน่อยนึงอ่ะอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวมันมีน้ำขึ้นน้ำลง
เออ
เดี๋ยวเขาก็ไปใช่น้ำขึ้นน้ำลง
โอเค
ถือวันจันทร์
เดี๋ยวละ นี่
โอเคนะคะสมบูรณ์นะ
อ่าสมบูรณ์สาธุ
สาธุ